จุดเริ่มต้นที่ผมเข้ามาทำนะครับ ผมเริ่มจากในตอนแรกที่ผมคิดว่าเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากและไกลตัวคนเรามากๆเลยครับผมแต่ว่าหลังจากที่เราได้มีโอกาสมาทำงานในจุดนี้ได้มาศึกษาแบบจริงๆจังๆนะครับ ผมเลยทำให้เรารู้ว่า เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคน แล้วก็ง่ายมากๆเรียกได้ว่าอยู่รอบๆตัวเรานะครับ ผมหรือว่า จะเรียกว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยคือชีวิตของคนเราเลยก็ได้ครับ และอย่างในวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมกับทางพี่ๆสผครับผมในกิจกรรมที่ชื่อว่าวิทยาศาสตร์พลเมืองหรือว่า Citizen Science นั่นเองครับผมซึ่งเป็นการร่วมมือกันของหน่วยงานรัฐ เอกชน ประชาชน และก็เยาวชนนะครับผมมาร่วมกันสำรวจนะครับเพื่อจัดเก็บข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ถือเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับผมในการเก็บข้อมูลของระบบนิเวศของป่าชายเลนนะครับผมโดยจัดเก็บข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันนะครับผมแล้วก็จะมีพี่ๆสผเนี่ยคอยดูแลน้องๆทุกคนอยู่ไม่ห่างเลยครับ